สมใจแล้วที่ เอาเขามาอีกแน่นั่นหิวเขาอ่ะ
มึงไม่พูดให้มึง
สมใจแล้วครับได้กินมากินข้าวด้วย โอ้โหแน่นอนครับในที่สุดก็ได้มากินร่วมกินกับ คน นะครับ ดูพฤติกรรมแล้วอดใจไม่ไหวครับ หลง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับ วันนี้ก็พ่อดาวก็รับประทานหรือว่ากินข้าวนะครับ ภาษาบ้านข่อยเอิ้นว่ากินข้าวครับกำลังกินข้าวข้าวเช้า ครับ วันนี้ครับกินข้าวกับ นี่ครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าต้มปลา ต้มปลาหน่อยไหม ปลากด นะครับปลากดนะครับปลากดนะครับนะกินข้าวด้วยกันท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับกำลังทานข้าวกันอย่างอร่อยเลยตอนนี้ก็ กินกับแม่ดาวนะครับเดี๋ยวเขาก็มาแม่ดาวก็จะมาร่วมกินด้วยนะครับ แต่ดูผมดูสังเกตแล้วนะครับผมนั่งกินข้าวอยู่นี่ก็ ประมาณ1 นาที2 นาทีแล้วนะครับก็ดูโอ้ โห ดูพฤติกรรมเหมือนหนูดาวอยากมาร่วมกินข้าวด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูกันนะครับ ดูสังเกตดีนะเมื่อกี้โดนทรายเสกว่าทำไมพ่อแม่ไม่เรียกกินข้าวอ่ะดูจ้องมองนะครับ จ้องมองเหมือนดูท่าทางจะมากินข้าวด้วยดูพี่เดือนก็โยกใหญ่เลย เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ซดน้ำแข็งหลายๆมันจังบ่แข็ง มาเด้อค่ะต้มปลากุดไง
เราทำเป็นไม่รู้เรื่องนะครับเราทำเป็นไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่าดูท่าทางของ หมูดาวคงอยากมาโอ้โห พ่อมีแล้วน้ำปลาเกลือโอ้โหมาโยนใหญ่
ผงชูรสแม่ก็ใส่แล้ว
ดูครับ
อย่ามากินข้าวร่วมกับเรา
ไปกิจกิริยาของเขานะครับดูพยายามที่จะมากินร่วมกินข้าวด้วย
ค่อยว่า คนนี่อยากกินข้าวน้ำเฮาเดี๋ยวนี้ เบิ่งเบิ่ง ผงชูรส
เราทำเป็นไม่สนใจนะครับท่านผู้ชม
พยายามผงชูรสได้เขาหมอแกงอยู่ว่ะ
อ่ะเรามาดูมุมนี้นะครับท่านผู้ชมอ่ะสังเกตดีๆนะครับ อ้าวทรายเสกแล้วครับ ทำเป็นไม่รู้เรื่องครับ เอา เอาอีกแล้ว
ว่า ผงชูรสเด็กเขาหมอคัก
คงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเราต้องเอาหมูดาวมาร่วมกินข้าวด้วยดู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 หมุนงวงใหญ่เลยครับหมุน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  สงสัยอาการประมาณนี้นะ โมโหหนักครับเพื่อจะมากินข้าวด้วยดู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 ทำดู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 ทำโอ้โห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  เอาจริงเหรอ จะไม่กินข้าวจริงเหรอ
อยากฟาดอยู่บ่กล้าฟาด
ไม่กล้าไม่กล้าเอ้าเดี๋ยวเราเอาน้องดาวมากินข้าวด้วยครับผม ท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะปล่อยหมูดาวมากินข้าวด้วย ใส่ตะกร้าด้วยใช่ไหม
ลงไปไหนมา ไปกินข้าว น้องเมย์คือบันได โอ้นมส้มเป็นอะไรนี่ ฉันนึกว่าของฉันฉันแกะดูอย่างดีที่ไหนยายเป็นนมแพะ นมลูกมีโซ่นั่นแหละ
ที่หลงที่ทอดกันแห้งที่หลง ฮะที่ทอดกันแห้งว่าเป็นของ
เอาขึ้นมาดิขึ้นมา ขึ้นมา
นี่ข้าวหนู
เอาขึ้นมาขึ้นมาข้างบนมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาดิ ขึ้นมา ขึ้นมา นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงไปดิ ยืนเอา
นี่ข้าวหนู
เขานี่เขานี่เขายืน
ทำเบิดไง
โอ้กินของข้าวกล้วย
หวานได้แหละกินกับข้าวกล้วย ไม่ได้เลยต้มปลาเนี่ยกินกับกล้วยก็แย่
โอ้ย จะไม่กินต้มปลาเลยไหม
บ้านนั้น เรากินของมันอยู่ของค่ะ
โอ้ย กินกล้วยนี่เอาก็ ดาว
กินกล้วยกินกล้วย
สมใจแล้วที่ เอาเขามาอีกแน่นั่นหิวเขาอะ
มึงไม่พูดให้มึง
สมใจแล้วครับได้กินมากินข้าวด้วย โอ้โหแน่นอนครับ ในที่สุดก็ได้มากินร่วมกินกับ คน นะครับ ดูพฤติกรรมแล้วอดใจไม่ไหวครับ
เออ กินก็ออกอย่างมุ่มมามแต่ เออ ต้มปลามันกินบ่ได้
ที่กินต้มปลาละบาทนี่
กินดีกินดี
แม่ขอกินต้มปลาหน่อยแม่ ขอกินต้มปลาหน่อยครับ
กดได้แล้วกรุ๊ป
แม่ครับขอกินต้มปลาหน่อยครับ แม่ขอข้าวอีกหน่อยแม่ <laughs> อะไร อะไรฮะ
เสียงหัก
เตียงหัก
ถอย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 
มันนั่งไม่ได้แค่มันหักหมดแล้ว
ถอย
โอ้โหสมใจแล้วไปไหนต่อ ไม่อิ่มครับ <laughs> ไม่อิ่มแม่ ไม่อิ่มครับ
นั่งดีๆดิถ้าหนูจะกินก็นั่งดีๆดิ มาบ่นหมอเขาเดี๋ยวไปอ้าแม่ตักให้อ้านี่อ่ะ โอ้ยเนาะไม่ต้องลุยหมอ
ในที่สุดน้องดาวก็ได้กินข้าวนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับแม่นะครับสงสัยไม่ได้กินข้าวแล้วพ่อกับแม่ครับ
แต่ของกินข้าวใหญ่แม่กินข้าวน้อยเนาะเอ้า
โอ้โห ไม่รู้ไม่ดูตัวเองนะครับ ว่าอายุตั้ง3 ขวบกว่าแล้วจะอยากมานั่งกินข้าวแค่ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวกลัวแค่หักครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ไปกินยาไปลูกไป
มากินกล้วยตรงนี้มา
ไปกินกล้วยเด้อไปกินกล้วยเด้อพ่อต้มปลามันสดไปเลย
ไป
มันจะเอามือมาหูกินต้มปลาน่ะ
อะไร เฮ้ยพ่อไป
กินไม่ได้ต้มปลากินไม่ได้ลูก
ไป อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมถ้าชอบคลิปนี้เด้อมาเดี๋ยวขอบคุณครับ ครับก็เร็วครับสวยๆ bye bye เจอกันใหม่ครับ ครับสวยๆเร็วครับ ครับขอเสียงด้วย ดี ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ